ทำผมเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่าเขียนไปได้บางส่วนนะครับอาจารย์
อ่างั้นก็ก็
ไม่รู้ยังไม่ได้อาจจะยังไปได้ครบทุกอัน
ก็ก็ฝากฝาก
อย่างพวกเนี้ยมันต้องเขียนเลยนะ
เอาไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวผมเขียนเอง
โอเค ครับผม
อันนี้ผมต้องเขียนเองแต่ว่าผมเขียนที่เหมือนที่อยู่เฉยๆเนี่ย Facebook มีไหมฮะ ไลน์เลยมีไหมฮะ
มีครับผม
ขออนุญาตเขียนให้ผมหน่อยเนาะ
โอเค
อันอันนี้เขียนเขียน เขียนให้ผมทุกใบขอโทษที
โอเคครับ
มันมีสามใบหรือสี่ใบไม่แน่ใจ อ๋อ เอ สอง แต่ถ้าจะเจอน้องบัญชีได้นี่ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ทางอุตสาหกรรมมาก็คงไปเยี่ยมเยียนแหละครับ
ครับผม
ก็เรียนตามตรงไป
Facebook นี่ผมไม่รู้จะเขียนยังไงเพราะว่า ยู อาร์ แอล ผมมันยังเป็นแบบยาวๆอยู่เลยอาจารย์อะไรเงี้ยต้องเขียนตัวเลขทั้งหมดเลยไหม
หึ Facebook อ๋อไม่มีชื่อเหรอ
ใช่ครับมันไม่มีขึ้นเป็นแบบเป็นชื่อให้ไม่รู้ต้องทำยังไง
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีชื่อ Facebook เหรอ ไม่
ใช่มันขึ้นมาเป็นตัวเลขอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้
อ้าวเหรอ
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้มันต้องไปตั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรฮะ
ครับผม
อ๋อไม่ได้เล่น Facebook เหรอครับ
เล่นครับอันนี้ก็คือเป็นเพจของของ Believe เนี่ยแหละครับผมแต่ว่า
อ๋อชื่อ Facebook ก็ได้มีชื่ออะไรไหมมีชื่ออันนี้
ไอยู อาร์แอล
Believe นี่ก็เลยก็ได้ครับใช้ใช้ชื่อนี้เลยครับ
อ๋อโอเคครับผม
ใช้ชื่อว่า Believe นะ
ครับ
Believe ตัวนี้แปลว่าอะไรฮะ
ความเชื่อ
Believe
Leaf ใบไม้
มันมันใช้ตัวนี้ใช่ไหม
Leaf มันมันเป็นการล้อกับคำว่า belief ที่แปลว่าความเชื่อแต่ว่าเราใช้
เออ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 ล้อคำผมก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่า
leaf ของใบไม้เพราะมันจะสื่อถึง
leaf ใบไม้แต่ว่าถ้าบอก believe believe นี่แปลว่าความเชื่อแต่ว่า
ธรรมชาติ
believe ไม่ให้เขียนอย่างนี้ไง
ครับ
ก็คือล้อคำอันนี้เป็น เอ สอง อันนี้เดี๋ยวกรอกให้ผมหน่อยนะครับคล้ายๆกันแต่กรอกจะได้เนาะกรอกมันคล้ายๆกันแต่ว่าใช้ความกรอก
อ๋อแต่เป็นคนละอันใช่ไหมโอเคครับผม
ใช่ใช่ใช่ กรอกค่อยๆค่อยๆดูพรุ่งนี้น้องเอ่อน้องบัญชีเขาลงมาได้ไหมฮะ
ผม
หรือว่าไม่
ลงมาผมให้เขาลงมา
อ๋อโอเคจะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของของของเกี่ยวกับเรื่องของ บี เอ็ม ซี กับบัญชีไปเลยนะฮะ
ครับผม
พรุ่งนี้ค่อยคุยเรื่องนั้นนะครับวันนี้วันนี้ขออนุญาตภาพรวมก่อนเนาะ
ครับ
คุยภาพรวมกัน
ผมลองชวนหมายถึงว่าที่อาจารย์เคยขายไอเดียว่าลองชวนคนอื่นมาฟังด้วยไหมก็มีคนแสดงความสนใจจะมาอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับอาจารย์พรุ่งนี้อืม
มาที่ไหนที่นี่ปะ
ที่นี่
ที่นี่เลยนะ
ครับ
ที่นี่นะโอเคได้ครับ
ครับ เป็นพวกวิสาหกิจอื่นเงี้ยฮะก็
โอ้ดีเลยดีเลยดีมากๆ
มีทักในเฟซผมว่าสนใจสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่าต้องรอดู
อันนี้ที่ส่งให้ผมคือเป็นกระบวนการผลิต input process output ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวผมขอโครงสร้างด้วยนะ
โครงสร้างองค์กร
โครงสร้างองค์กร
ที่แบบมีประธานกรรมการอะไรใช่ไหมครับ
มีใช่ไหม ใช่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 เป็นโครงสร้างว่าใครทำหน้าที่อะไรเงี้ย
ได้ครับผม
หรือการดำเนินการของกิจการคือแนวทางการดำเนินการขั้นตอนในการดำเนินการ
อ๋อ
แบบนั้นพอ
อืมหมายถึงการดำเนินการของ
โครงไอ้โครงสร้างโอเคเราเราทราบแต่ว่าโครงสร้างการดำเนินการเช่นการบริหารว่าเราเริ่มต้นจากเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งมูลนิธิ
ครับ ครับ
มูลนิธิแล้วมาจดจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน
ครับ
แล้วใครเป็นผู้จัดการนี่คือทำหน้าที่เหมือน job description นะครับ
อืมโอเค
ก็คือแต่ว่าเอาส่วนที่เราเกี่ยวข้อง
โอเค
ทางที่ทางคุณแซกเกี่ยวข้อง
โอเคครับ
เพื่อให้เกิดการผลผลผลิตขึ้นมา
ครับ
เช่นอ่าโอเคคงอ่าเป็นเป็นผู้จัดการโครงการที่จะพัฒนาด้านเกี่ยวกับเรื่องของพริกแกง
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ
เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เกี่ยวข้องและทำให้เกิดผลผลิตขึ้นมา
ครับ
ไม่ต้องเอาแบบลึกของโครงสร้างอื่นนะครับ
ครับผม
อย่างเช่นเรื่องมูลนิธินี่เราก็ตัดออกไป เราจะเอาแค่วิสาหกิจชุมชนอย่างเดียว
ครับผม ครับผม
อันนี้อันนี้มีโครงสร้างนี้ไหม ด็อกนี้ไหม ถ้าไม่มีเขียน
มันไม่ได้ทำไว้ใช่แต่เราเขียนได้ครับผม
ถ้าไม่มีเขียนให้ผมหน่อย ไม่เขียนด้านนี้ข้างหลังนี้ก็ได้ อันนี้มันเป็นโครงสร้างนะครับ อ๋อ ยังยังไม่คุณแซกยังไม่ได้เขียนอีกเยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆ
ใช่ ครับผม
วันนี้ก็ชิวๆแบบนี้ไปนะ
<laughs> ครับ
ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรื่องของไอ้งบกำไรขาดทุนแล้วก็ บี เอ็ม ซี อ่ะไม่ได้ปริ้นให้ผมยัง
ยังไม่ได้ปริ้นเลยครับอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ครั้งที่แล้วไอ้ผมให้ไว้นะ ใช่ไหม
แต่ ตัวตัวไฟล์มันมีอยู่ของ
ฟอร์ม
บี เอ็ม ซี นะครับ
เอาได้ได้ได้ที่ฟอร์มฟอร์มมีไหมฮะที่ผมให้ไว้
แต่เดี๋ยว อ๋อฟอร์มมีครับมี
ที่ที่ผมให้ไว้เนาะเอาไปเอาไปเนี่ยอ่าโอเคเอาไปนั่นก็ได้ครับไปสักสำเนาก็ได้ครับ
ครับ อ่ะอันนี้ผมจะสำเนาเดี๋ยวไป
อ่า เดี๋ยวสำเนา เดี๋ยวเดี๋ยวก็คุยกับน้องทีเดียวพรุ่งนี้ครับ
ครับเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวผมจะไปอ่าน
ได้เลย
ไฟล์ตัวไฟล์
วันนี้เดี๋ยวผมจะคุยเกี่ยวเรื่องของจุดอ่อนจุดแข็ง แล้วก็กิจการที่ที่เกิดขึ้น เช่นตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ทางเนี่ยจุดอ่อนจุดแข็งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ process แต่ process เดี๋ยวเขียนข้างหลังให้ผมก็ได้เนาะ
ครับ
ตรงนี้นะข้างหลังแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนจุดแข็งของกิจการนะครับ เดี๋ยวคุยกันไปแล้วคุณแซคค่อยๆเขียนไปก็ได้ครับ
ครับผม